ขอเชิญ ท่านเจ้าภาพผู้มีบุญ ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยณบัดนี้
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร กัลยาณมิตรสรันภูริปัชญา กัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริ กัลยาณมิตรพันประภาปันพิพัฒน์ กัลยาณมิตรศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ธนงชัยสิริอภิสิทธิ์ กัลยาณมิตรพงศักดิ์เหี่ยงสกุล กัลยาณมิตรนพดลนพฤทธิ์ กัลยาณมิตรพีรณิเพ่งศรี กัลยาณมิตรชยันสุพรรณวงศ์ กัลยาณมิตรสัตวแพทย์โสพลคงเทศ กัลยาณมิตรจันทิมาวัชรพงศ์วณิช กัลยาณมิตรสุวรรณาทองฤทธิ์ กัลยาณมิตรอรพินลีประเสริฐพันธ์ กัลยาณมิตรนายแพทย์สุนทรฮ้อเผ่าพันธ์ กัลยาณมิตรนาทิยาเสวตราคม กัลยาณมิตรแพทย์หญิงลัดดาวันฮ้อเผ่าพันธ์ กัลยาณมิตรนวรัตน์รัตนดิลกณภูเก็ต กัลยาณมิตรวรัมพรเพ่งศรี กัลยาณมิตรสุขจิตอุดมโชคสกุล กัลยาณมิตรวันเพ็ญเทพามาศ กัลยาณมิตรชัชรีชีวปริยางบูรณ์ กัลยาณมิตรวชิราเทพามาศ กัลยาณมิตรชัชนีจิตเพียรค้า กัลยาณมิตรนิพาพันธ์จิวัชรานุกูล กัลยาณมิตรเนตรรัตนาจุลเนตร กัลยาณมิตรณัฐพลพงศ์จิวัชรานุกูล กัลยาณมิตรนิพาเหลืองตั้งวโรดม กัลยาณมิตรอภิชาติจิวัชรานุกูล กัลยาณมิตรสุภัตราเสนีวงศ์ณอยุธยา กัลยาณมิตรพรเลิศเตชะรัตโนภาส กัลยาณมิตรณัฐอมรธนานุบาล กัลยาณมิตรมาซามิอาซาโนะ กัลยาณมิตรธรรมฤทธิ์จิตเพียรค้า กัลยาณมิตรเบญจวรรณวิชัยดิษฐ กัลยาณมิตรพันธิรารัตนดิลกณภูเก็ต กัลยาณมิตรภาริดาขุนเนนพานิช กัลยาณมิตรจันอรามนาคทอง กัลยาณมิตรสุภัตราตรียกูล กัลยาณมิตรเมธีนาคทอง กัลยาณมิตรเอกชัยปลื้มพวก กัลยาณมิตรบุรีรัตน์สังควาสี กัลยาณมิตรนงกรจิวัชรานุกูล กัลยาณมิตรชวลิตกิจสวัสดิ์ไพศาล กัลยาณมิตรธนิษฐาจิวัชรานุกูล กัลยาณมิตรริลพัฒน์นำสนองวงศ์ กัลยาณมิตรบุญสิริจิวัชรานุกูล กัลยาณมิตรศรีสุพรแซ่เจง กัลยาณมิตรยอดมณีจิวัชรานุกูล กัลยาณมิตรกรกมลเพชรจำรัด กัลยาณมิตรบังออนริดำรง กัลยาณมิตรสาโรธบุญประสบโชค กัลยาณมิตรไมตรีจิตสุพรรณนานนท์ กัลยาณมิตรพจนันท์ศรีอภัย กัลยาณมิตรชัญญาธัญพักษ์ประสาทเวช กัลยาณมิตรพจนาศรีอภัย กัลยาณมิตรศศิวัฒนาอุกโชค กัลยาณมิตรนายแพทย์อภิรุธทองวัด กัลยาณมิตรสุปันนาปิ่นมรกต กัลยาณมิตรอัชวีทองวัด กัลยาณมิตรเจนจิราทกลสุเวช กัลยาณมิตรจักริดโอสายไทย กัลยาณมิตรอังคณีสัมปชัญญกุล กัลยาณมิตรปรีนาภาสอนศรี กัลยาณมิตรชื่นจิตโชชัย กัลยาณมิตรรัตนาเหล่าสกุล กัลยาณมิตรสุภาวดีคงสนุน กัลยาณมิตรกฤษณาธงชัย กัลยาณมิตรพิษินีกล้าตะวัน กัลยาณมิตรอ่อนอนงสันตนิพัฒน์ กัลยาณมิตรพรทิพย์ธัญธารา กัลยาณมิตรหัตถยาตันมานะธรรม กัลยาณมิตรเรือตีรังสรรค์แสงเรือง กัลยาณมิตรธานีเกียรติพิพัฒนกุล กัลยาณมิตรเพ็ญรุ่งสุทธิพงษ์คูณ กัลยาณมิตรโกศลมลิวงศ์ กัลยาณมิตรวรวรรณทองแดง กัลยาณมิตรศาสตราจารย์ดร.หรรษาปุณณพยัคฆ์ กัลยาณมิตรสุนีแสงทองพินิจ กัลยาณมิตรทรงชัยตั้งจรูนวานิช กัลยาณมิตรทรงพัฒน์ศรีละสุด กัลยาณมิตรปิณราขจรวัฒนา กัลยาณมิตรอรุณวดีจึงจิรานนท์ กัลยาณมิตรชลการธีรกุลพิสุทธิ์ กัลยาณมิตรอาภรณ์กาญจนะ กัลยาณมิตรปิยธิดาปิ่นชัยพัฒน์ กัลยาณมิตรชนสจีมีลาภ กัลยาณมิตรภานุพงศ์ปิ่นชัยพัฒน์ กัลยาณมิตรเจนิสแทน
ขณะนี้ผู้แทนลูกหลานคุณยายผู้มีบุญ กำลังขึ้นสู่แท่น ประกอบพิธีจุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวาระ พรรษาแห่งการบรรลุธรรม เรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้น น้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่7ยังจิตให้เลื่อมใส ในคุณแห่งพระรัตนตรัย อันไม่มีประมาณ ยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน ครั้งหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงธรรมแก่เทวดา ผู้มาเข้าเฝ้าในครั้งนั้นว่า บุคคล ผู้ให้ประทีปโคมไฟ ชื่อว่าให้จักษุ เพราะความที่บุคคลทั้งหลาย แม้มีดวงตาดี ก็ไม่อาจมองเห็นได้ ในที่มืดได้ฉันใด ผู้ให้ประทีปโคมไฟ จึงได้ชื่อว่า ยังความสว่างไสว ให้บังเกิดขึ้น เขาย่อมถึงพร้อมด้วยมังสจักษุ ทิพยจักษุ และธรรมจักษุ ด้วยตระหนักในพุทธโอวาทนั้น เหล่านักสร้างบารมีทั้งหลาย จึงขนขวายสั่งสมบุญ น้อมถวายดวงประทีป สักการะบูชาแด่เนื้อนาบุญผู้เลิศ อันจะยังผลอันไพบูลย์ ให้บังเกิดแก่ผู้บูชา ไปตลอดกาลนาน ดังบุพจริยา ของพระอรหันตเถรี ผู้มีนามว่า พระปัญจทีปทายิกาเถรี ในภพอดีต ท่านได้ปฏิบัติบูชา แด่พระปทุมุตตรศาสดา ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา มีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ อยู่ภายใต้ต้นโพธิพฤกษ์ อันเป็นไม้ตรัสรู้ธรรม ตลอด7 วัน 7 คืน ในค่ำคืนสุดท้าย ได้จุดดวงประทีป5 ดวง ถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยใจเปี่ยมศรัทธา อำนาจแห่งบุญในครานั้น ติดตามส่งผลตลอด100,000 กัป ทำให้ความมืดมิด ไม่เคยปรากฏแก่ท่านเลย ไม่ว่าจะบังเกิดในกำเนิดใดๆย่อมมีดวงประทีปจำนวนแสนดวง ส่องสว่างรายล้อมอยู่เป็นนิจ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ได้เป็นเลิศกว่าสตรีในยุคนั้นๆเป็นผู้มีจักษุที่บริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งใดบดบังการเห็นของท่านได้ แม้อยู่ในครรภ์มารดา ก็สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในภพชาติสุดท้าย เป็นผู้เปี่ยมด้วยปัญญา ได้ออกบวช และได้บรรลุอรหัตผล กลายเป็นสามเณรีผู้มีทิพยจักษุ และมีฤทธานุภาพมาก ด้วยวัยเพียง7 ขวบ กระทั่งพระบรมศาสดา ทรงมีพุทธานุญาต ให้ท่านเข้ารับการอุปสมบท ยกฐานะ ขึ้นสู่การเป็นพระอรหันตเถรี ผู้ทรงคุณอันเลิศอีกองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา นี้คือผลอันเป็นอจินไตย จากการบูชาแด่บุคคลผู้เลิศ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดุจเดียวกับการจุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อน้อมบูชาแด่พระรัตนตรัยในครั้งนี้ ย่อมบันดาลผล นับอสงไขยอัปปมาณัง ให้บังเกิดแก่ทุกท่าน อย่างเป็นอัศจรรย์
ชยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันติวันธโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุงคะเล อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัมปันโตปโม ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตันเทปทาขิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังปทาขินัง วาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังมณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตันเทปทาขิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาป
บัดนี้ชวาลาแห่งเทียนใจอันเจิดจ้า ในพรรษาพิสุทธิ์ พรรษาแห่งการบรรลุธรรม ได้โชตนาการขึ้นแล้ว ขออานุภาพแห่งการบูชา คุณของพระรัตนตรัย และมหาปูชนียาจารย์ ผู้มีพระคุณอันประเสริฐ จงเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ ดลบันดาลให้ลูกหลานคุณยายทุกคน สมปรารถนาในทุกสิ่ง มีสมบัติอัศจรรย์บังเกิดขึ้น ไว้ใช้สร้างบารมี ได้อย่างเต็มที่ไม่มีบกพร่อง ได้เข้าถึงฐานะอันเลิศ ทั้งมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ตลอดไปทุกภพทุกชาติ ขอแสงประทีปอันเกิดจากการบูชาในครานี้ จงเปี่ยมด้วยพลานุภาพ ขจัดความมืดมิดแห่งอวิชชาให้หมดสิ้นไป ขอให้พรรษานี้ จงเป็นพรรษาแห่งความสว่างไสว ให้ลูกหลานคุณยาย ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน มีพระธรรมกายสถิตมั่นเป็นหลักชัย ได้ติดตามและตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีตลอดไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตันเทปทาขิเน